Good morning everybody สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องซูดานนะคะ ที่เขายังรบราฆ่าฟันกันอยู่ ปูก็ไม่ได้อยู่ซูดานนะคะ แต่เขาอยู่ในแถบแอฟริกาเหมือนกัน ปูอยู่ประเทศ Kenya ค่ะ ถ้าบินจาก Kenya ไปซูดานก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆ หรือ 3 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ก็ไกลกันอยู่ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะเพื่อนๆปูถามตลอดเลย อุ๊ย น้องปูเป็นไงที่นั่นรบกันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยจะมาบอกว่าปูอยู่ Kenya ค่ะ ไม่ได้อยู่ซูดานนะคะ ซูดานนั้นมันยังเป็นประเทศป่าเถื่อนหน่อยๆอยู่ค่ะ ยังสู้รบกันอยู่ Kenya ไม่มีแล้วค่ะ สู้กัน แต่พวกขโมยอะไรก็ยังมีอยู่นะ อยากจะบอกว่ารูปภาพนี้ไม่เกี่ยวกับไอเนื้อหาในวันนี้เลยนะคะ นี่ก็คือข้าวหมากที่ทำไปฝากเพื่อนๆนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ปูอยู่ Kenya ค่ะ ปลอดภัยดี คนไทยที่ซูดานก็ยังไม่ได้ข่าวว่ามีใครเสียชีวิตนะคะ สถานทูตไทยเขาก็ไปช่วยเหลือแล้วก็รับกลับบ้านประเทศไทยเป็นบางส่วนแล้ว ปูเห็น Royal Air Force ของไทยแลนด์ไปรับคนไทยที่ซูดานกลับประเทศไทยกันแล้วนะคะทุกคน เขาปลอดภัยกันแล้ว สถานทูตเขาก็จะ action เร็วค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ย เขาก็จะช่วยเหลือคนไทยเร็วไม่ชัดช้าค่ะ นะทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดี เมืองไทยช่วงนี้เป็นไงมั่งคะ ร้อนมากไหม เมืองไทยดราม่าเยอะเนาะช่วงเนี้ย ไหนจะเรื่องหนิงปณิดาเลิกกับสามี เอ๊ะ ยังไม่หย่า แต่จะเลิกกัน ไหนจะเรื่องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย เยอะแยะไปหมด ปูก็ชอบอ่านนะ แต่ปูไม่ค่อยได้ดูหนังไทยเท่าไหร่หรอก ปูชอบดูไอซีรีส์จีนค่ะ ตอนนี้ติดเรื่องจันทราอัสดงนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยดูเข้าไปดูนะ แต่ระวังตับพังนะทุกคน เรื่องจันทราอัสดงนี่คือร้องไห้น้ำตาท่วมจอค่ะ แต่มันก็ไม่ดราม่าเหมือนในละครไทยหรอก ทุกคนเข้าไปดูนะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันให้